โอ้ยเบื่ออย่างเลยเว้ย
โอ้ยเบื่อจังเลยเว้ย
ไม่รู้ทำอะไรเลยเนี้ยแดดก็ร้อนเนี่ย
ไม่รู้ทำอะไรเลยเนี่ยแดดก็ร้อนเนี่ย
แกเป็นอะไรของแกเนี่ย
แกเป็นอะไรของแกเนี่ย
แกจะพูดต่ำฉันทำไม
แกจะพูดต่ำฉันทำไม
ยังอีก
ยังอีก
ยังไม่หยุดอีก
ยังไม่หยุดอีก
บอกให้แกหยุดไง
บอกให้แกหยุดนี่
หยุด
หยุด
ยังอีก ยังอีกยังไม่หยุดอีก เฮ้ยพี่ชาร์ป
เฮ้ยพี่ชาร์ป
อาร์ตโดเดี๋ยวพี่ออกไปข้างนอกนะ
อาร์ตโดเดี๋ยวพี่ออกไปข้างนอกนะ
ครับครับครับโอเคครับพี่
โอเคครับพี่
ดูแลบ้านกันดีๆล่ะ
ดูแลบ้านกันดีๆล่ะ
ครับ
เอออาร์ตอย่าลืมพาโดไปกินยาด้วยล่ะ
พาโดไปกินยาด้วยล่ะ
ผมก็ว่าแหละพี่
ผมก็ว่าแหละพี่
อะไรกันเด็กพวกนี้
เฮ้ยเมื่อกี้หยอกเล่นเฉยฉันอะเพิ่งสั่งบองพูดได้มาเว้ยมันเป็นของเล่นที่เป็นเหมือนกระบองเพชรอะเวลาเราพูดอะไรอะมันพูดตามเว้ย
ใช่เหรอวะ
เออเนี่ยสั่งจากลาซาด้ามาเดี๋ยวก็มาแล้วเนี่ย
โอ้โหโคตรเจ๋งเลยอะ
เฮ้ยคนกดกิ่งสงสัยมาแล้วเดี๋ยวไปเอาก่อนรอแป๊บรอแป๊บรอแป๊บ นี่เว้ยบองพูดได้
โอ้ยเฮ้ยมันเรามันเล่นยังไงอะแกะนี้แกะนี้
เล่นให้ดู นี่
โคตรน่ารักเลยอ่ะ
ใช่ไหมล่ะเฮ้ยเล่นให้ดูแต่เงียบๆก่อน สวัสดี ฉันชื่อบอง
มีคนอยู่ไหม
อาร์ตหนวด
โดเก๊ก
เดี๋ยวเปิดอะไรให้ดู มันมีเพลงของมันด้วย
เห็นไหม มีมาเต้นด้วยอ่ะดูดิ
เออไม่สายเอวเลยเฮ้ยมันเปลี่ยนเพลงได้ด้วยนะเว้ย
เฮ้ยจริงเหรอวะ
เฮ้ยอย่าดูอย่าดู
โอ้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 
เดี๋ยวลองดูอีกเพลงนึง เหนื่อยแล้ว พอแค่นี้แหละ เอ้ยเหนื่อย
เฮ้ยขอไปลองเล่นบ้างดิ
เฮ้ย ไม่ได้ฉันซื้อมาฉันก็ต้องเล่นให้คุ้มก่อนดิแต่ถ้าฉันเล่นเบื่อแล้วแกค่อยไปเล่นแล้วกันเห็นปะ
เออ
เออ เก็บก่อนดีกว่าเดี๋ยวเปื้อน น้องบองเจ๋น้องเบิง เอาไปซ่อนดีกว่า อย่าแอบมองอ่ะ
เฮ้ย ในเมื่อมาให้เล่นใช่ไหม ซื้อเองก็ได้ นี่ลาซาด้าใช่ไหม น้องบองพูดได้ <laughs> เฮ้ย สินค้าหมด น้องบองเต้นได้ เฮ้ย นี่ก็หมด เฮ้ยทำไงดีเนี่ยเฮ้ย ดูใน Google ก่อนละกัน เฮ้ยมีด้วยว่ะ แอปอะไรวะเนี่ยลาซาเดอร์ลาซาเดอร์ แอปคนไทยหรือเปล่าเนี่ยมีเดอร์ด้วย เฮ้ยมีด้วยว่ะ จัดส่งของในห้าวิเฮ้ย จริงเหรอวะ ลองกดสั่งดิ มาห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เฮ้ย มาแล้วว่ะ โคตรไวเลย
ว่าแต่
กล่องทำไมมันใหญ่ขนาดนี้เนี่ยจะยกไหวไหมเนี่ยเรียกไอโดมาดีกว่าไอโดมาช่วยยกของหน่อยดิ
อะไรวะเรียกทำไม
ช่วยยกของหน่อย
เฮ้ย อะไรวะเนี่ย โอ้อะไรเนี่ย
ก็น้องบองไงฉันสั่งเหมือนแกแต่ไม่รู้ทำไมกล่องใหญ่ยังแต่ที่สำคัญด้วยจัดส่งไปในห้าวิเลยนะเว้ย
โอ้ห้าวิเหรอ
เออเอาเร็วเร็วเร็วช่วยเอาของเข้าบ้านก่อน
โอ้โห
หนักจังวะเนี่ย
ทำไมมันใหญ่ก็หนักขนาดนี้เนี่ย
ก็ไม่รู้เหมือนกันวะ
อ๋อ เนี่ย
ก็ระวังเลยระวัง
โอ้โอ้ นายซื้อที่ไหนมาเนี่ย
เห็นใน Google น่ะมันมีเว็บไอ้ Lazada
Lazada ไม่เคยได้ยินเลย
เออเอออย่าไปสนใจเลยรีบเปิดเลยดีกว่า
อ๋อ
มามามา เบาๆนะเบาๆ
เอาไฟของนู้นไฟของนู้น โอ้โห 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 ทำไมตู้ใหญ่ขนาดนี้เนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันเห็นบอกเขาว่าราคาถูกแล้วก็จะส่งไวด้วยด้วย
เฮ้ยออกมาเถอะ ค่อย อุ้ยโคตรหนักเลย อุ้ยสวยจริงๆนะเนี่ย
ใช่ใช่ แล้วมันเปิดยังไงเนี่ย
ไหน
โด
ฮะ
เอาของนายมาดูดิ
อ๋อได้ได้ได้รอแป๊บนึง
เออ
ได้มาแล้วมาแล้วนี่ไง
เฮ้ยมันเล่นยังไง
มันมีสวิตช์ข้างล่างอ่ะอันเนี้ย ฮัลโหล เออเนี่ยมันเปิดอย่างเงี้ยแหละแล้วตัวเนี้ยเปิดยังไงอ่ะสวิตช์ไม่น่าอยู่ข้างล่างมั้งมันหนักอ่ะ
เออว่ะ ใช่ใช่
อืมข้างล่างไม่มีหว่ะ
อืมเฮ้ยเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
เฮ้ย เหรอ
อยู่ด้านหลังนี่
โอ้
เปิดได้ไหม
เฮ้ย เออเปิดเลย
เฮ้ยมีไฟติดแล้วอ่ะ
อุ้ย เฮ้ยมีไฟติดแล้วอ่ะ เฮ้ยโคตรเจ๋งเลยว่ะ โอ้ยตัวอย่างใหญ่แล้วก็เก่งเหมือนกันด้วย โอ้ย เฮ้ยเดี๋ยวฉันขอปิดอันนี้ก่อนเฮ้ย ฉันปิดของนี้ก่อน นี่ชื่ออะไรอ่ะ นี่ชื่ออะไรอ่ะ เอาหมดเลย อาร์ตแล้วตัวนี้ของนายอ่ะมีเพลงปะ
เฮ้ย
แล้วตัวนี้ของนายมีเพลงไหมเนี่ย
เดี๋ยวหาดูก่อนเดี๋ยวหาดูก่อน
หาดูก่อนหาดูก่อนปิดโหมดนี้ก่อนนี่รำคาญอ่ะ เฮ้ยปิดโหมดนี้รำคาญอ่ะเออหาเพลงนี้
เฮ้ยเจอแล้ว
เฮ้ย
นี่ปุ่มเพลงเลเก้
เฮ้ยเลเก้เหรอ เฮ้ย เฮ้ยแล้วเพลงอื่นอีกวะ
นี่ไง อี ดี เอ็ม
โอ้โห มันมันเลย
เฮ้ย เฮ้ยมีเพลงแรปด้วย
แรปเหรอ
เออ
ยัง โอ้โห
เดี๋ยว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  เฮ้ยมีเพลงร็อกด้วย
เพลงร็อกเหรอ
Five minutes later.
อาร์ตปิดก่อนได้ไหมอ่ะเหนื่อยแล้วอ่ะ อาร์ตขอยืมเล่นบ้างดิ
เฮ้ยไม่ได้หรอกที่ฉันอยากเล่นของแกแกยังไม่ให้ฉันเล่นเลย
นิดเดียวเองขอยืมหน่อย
เฮ้ยถ้าอยากไม่เล่นอ่ะก็ไปหาซื้อเองที่ Lazada
อะไรวะงกว่ะไม่เล่นก็ได้
Nope.
เล่นต่อสักหน่อยดีกว่า ฮัลโหล บอง นายชื่ออะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยมันรู้ชื่อแม่เราได้ไงเนี่ย ไม่รู้ชื่อแม่เราได้ไงเนี่ย หรือว่าเราถูกแววไปเองเนี่ย หรือว่าเราถูกแววไปเองเนี่ย พ่อเราชื่ออะไร ชื่อเอฟชื่อเอฟเฮ้ยเฮ้ย ไม่ใช่แล้วมันไม่ใช่แล้ว ไอ้โด ไอ้โด ไอ้โดมันไม่ใช่แล้วโด
เสียงดังอะไรกันเนี่ย เฮ้ย เป็นอะไรของเองวะ
ไอ้โดปิดดิข้างหลังอ่ะปิดหน่อย
อะไรวะ
เร็วเร็ว
ปิดแล้วทำไม
พี่โดเมื่อกี้ฉันถามชื่อบองอ่ะมันพูดชื่อแม่ฉันเฉยเลยเว้ย ครั้งที่สองอ่ะฉันถามชื่อพ่อฉันอ่ะมันรู้ด้วยนะเว้ย
อืม นอนเยอะบ้างนะเองอ่ะไร้สาระ นึกว่าเรื่องอะไรขอเล่นก็ไม่เล่นแล้วยังจะมาอะไรอีกไม่รู้เสียงดังว่ะ
เฮ้ย มันมีจริงนะเว้ยโด เอาวะเอาอีกครั้งหนึ่ง ฮัลโหลบอง
ฮัลโหลบอง
ฉันชื่ออะไร
ฉันชื่ออะไร
โอ้ยค่อยโล่งอกไปดี
ค่อยโล่งอกไปดี
นึกว่าจะไม่รอดซะละ
นึกว่าจะไม่รอดซะแล้ว
สงสัยเราหลอนไปเองแหละ นอนน้อยแหละเนาะ